เฮ้ย ไอสัตว์แม่ง jump scare กู โอ้เหี้ย yes โทรศัพท์ใครวะ ชูไม่เอา ชู skip แม่ง เอ้าเหี้ยชิก้าหายอ๋อชิก้าอยู่นี่ โอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่ อยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิมอ้าว บันนี่บันนี่อยู่นี่โอเค เฮ้ยยังไม่เที่ยงคืนเลยนะเว้ยเอาเที่ยงคืนแล้วนี่หว่าลืมดู เมื่อไหร่จะตีหนึ่งถามจริง ตีหนึ่งสักที เออ อยู่ที่เดิม เฮ้ย ว่าไงครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพิ่งตีสองเองใจดีกับกูหน่อยดิ เฮ้ย อย่าบอกว่าจะวิ่งนะ ไม่ตลก โอ้เหี้ย ไอ้ เมื่อกี้ตาฝาดเมื่อกี้ตาฝาดไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคฟ็อกซี่ไม่มา เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไอสัตว์แม่ง jump scare กูและ อะไร เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้อะไรกูเจออะไร อ๋อบันนี่กับบันนี่ ราชิก้า โอเค สัตว์ตกใจหมด อย่ามาแปะหน้าจอเลยไปตกใจ ชิก้ายังอยู่ ฟ็อกซี่ยังไม่ออกมาโอเคยอดเยี่ยม โอเคชิก้ากลับไปที่เดิม บันนี่กลับมา มาทำไมไอ้เหี้ยกูตกใจมึงสองรอบแล้วนะ ไม่เอานะรอบที่สามอ่ะกูจะผ่านเกมอยู่แล้ว โอ้ <laughs> ไม่ได้แดก โอเคมันไปแล้ว กูหลอนเลยเนี่ย วันนี้ อย่าวันนี้ วันนี้หายไปไหนอะ เยี่ยมวันนี้โอ้ ชิก้า ชิก้าอยู่นี่ ไม่ได้แหลก <laughs> ไม่ให้แตก เอ้ยอุ้ย อยู่ที่เดิม จะตี 5แล้วเว้ยตี 5แล้วเว้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแต่แบตเตอรี่เหลือ 33%เฮ้ย ชิก้าหายไปไหน <laughs> มองหน้าพ่อ เฮ้ยวันนี้หาย มึงอยู่นี่นี่เอง จะชนะแล้วจะชนะแล้วทำอะไรกูไม่ได้แล้ว ฮะ อะไรใครแค่อะไรก็แก๊กก็แก๊ก อ๋อบอนนี่ ชิก้าก็ด้วย ให้กูผ่านเถอะ ให้กูมี part ที่สอง ขอร้อง bye bye สัตว์ ไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ไม่ตลก ชิก้าก็ไม่ตลก ไปซะไอสัตว์ กูจะชนะอยู่แล้ว ขอร้องล่ะ ปล่อยกูไปเถอะ
Yes!
ต่อกัน part 2อย่าลืมติดตามกันด้วย